อยู่ไรมันเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นี่ใกล้เที่ยงแล้วนี่ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้
โอ้โหอยากคิดก็คือคน
อยู่สวนครับมาหมดครอบครัวเลยครับนี่แม่ผม นี่พี่สาวนู่นลูกผม มาปิกนิกหรือฮันนีมูนก็ไม่รู้ <laughs> อยู่ป่ามันนะมาถักรุ่นมันเลย แม่แกเพิ่งถักมาเซ็น
ไอ้มอนเนี่ยคุยกัน
มันอะไรนี่นะคนเฒ่าแกก็อายกล่องอะไรกันนี่แหละนี่ นี่ลูกชายมันให้สวัสดีด้วยสวัสดีครับ
ครับ
นี่ลูกชายผมหน้าตาดีเหมือนผมเลยนี่พี่สาวผม นี่ครับกำลังจะ ตำส้มตำกินครับชีวิตบ้านนอกเองครับกันนี่แหละครับ กะ ต้มมาม่า มาอยู่นี่ก็ได้ฟิลได้เลยครับ สมัยเองเรียนลูกเสือเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ครับไหลมันผม พี่สาวฝน สายฝนวันนี้ยังก็โอ่งครับโอ่งเดินได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมาก จักมันกินโอ่งมันกินช้างมากินเกิน
หุ่นดีกันนี่แหละมึงอ่ะ ยังก็โองคือกันนั่นแหละ
นี่ครับต้มมาม่าให้แม่ได้ นายแกะ แม่เอามาม่าให้เอาไงเอามี
แม่
ลวกมาม่ากินกับตำส้มมันหนัง
ไม่ใช่
นายลวก
มะขามก็ไม่เอาโอ้
นี่ครับ
มันมีไหมล่ะ
ไม่มีมะขามเราเอายอดมะขามใส่นี่ครับเนี่ยเอากันนี่เอาใส่เธอไปเลยแล้ว
ลืมเอามามะนาวก็มีมะขามก็มี
ถือว่าการให้นิมูลครั้งแรกมันก็ตะกุกตะกักเลยครับ
แม่บ้านไหนก็เคยใส่มะขาม
ได้ไปเอาถ้วยมาดู
ที่กันไหน
แกมา
ดีกว่ามันมีเกี่ยว
นี่ก็ชีวิตครอบครัวบ้านนี้นะจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะนั่นนี่ถ้วยนะนั่นน่ะถ้วย
เอาเป็นเอาในใส่เปรี้ยวแทน
นี่ครับพี่สาวผมกำลังจะตำส่งครับ นี่ครับน้ำเดือดจังไหน บอถ้ามันเดือดกันนะ มันก็เดือดกันนั่นแหละมันนายเอ้ย
ถ้าจะไม่ต้องมีกอง
ยังไม่เดือด นี่ครับ ก็นี่แหละครับชีวิตบ้านนอกเองกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะใครแล้วครับ อย่างเขาว่าสุขใดเราจะเท่าบ้านเราจริงๆเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อม ตา ฮันนีมูน ตามสมอร่อยๆมันก็กินได้คือเก่าแล้วครับเดี๋ยวมันจะบ่นอีกแหละถ้าวันบอยไม่ลอยพี่สาวผม เดี๋ยวไม่ลอยมันจะเครียดอีกแหละ
กลัวเป็นที่เขาหลงกลับบ้านนะทุเรา
นี่ไออากาศฝนก็จะตกแล้วแม่ไอแม่แกบอกว่ากินข้าวเสร็จก็จะกลับบ้านครับ ภาษาโคราชก็อาศัยฟังเอาเดินแล้วก็ชินเองครับพ่อพี่น้อง ผมไม่อยากพูดกลางนะพูดไปโต๊ะทุกทีเลยหาไม่ชนะเจ็บโต๊ะแล้วก็เจ็บลมตะคุบตะคานดิ นี่ครับ น้ำปลาผงรส พระเอกของเราก็คือนี่แหละครับน้ำปลา ขาดไม่ได้เลยครับทำอะไรอยู่อีสานบ้านเองเนี่ย ใส่มากก็แซ่บมากเลยใส่น้อยก็แซ่บน้อย เดี๋ยวแต่ใครจะชอบนะครับการทำอยู่ทำกิน
น้องเทพเอาไอ้มาม่าไปใส่เถอะ ที่ลวกกินก็ตำส้ม
นี่ครับแม่ผมให้ลูกชายผมเอามาม่าไปใส่ไปนายไปเอาไปใส่นั่นเด้อหม้อที่ตั้งไว้ ทำดีๆนะทำอะไรนะ พอชาวบ้านนาย นี่ครับมีลูกมีหลานนี่ก็คอยฝึกคอยสอนนะ ตามด้วยเพิ่มความหวาน คนทำอาจจะหน้าตาไม่หวานนะเลยมันอาศัยเอาน้ำตาลมาเพิ่มความหวานให้หน้ามัน <laughs> ตามไปด้วยผงนัวครับผงชูรส ผงรสเธอครับภาษาโคราชกับผงรสแหละครับเขาพูดเร็วโคราชผงรสผงรส ตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่มากเค็มมากใส่น้อยเค็มน้อยแหละครับน้ำปลามันต้องคิดไหลมาก ใส่เนี่ยวะ ใส่อะไร ใส่นั่นมะเขือเทศใส่หมดเลย
เขียวมันยังไงวะ
นี่แหละครับมัน นี่ให้ดูบรรยากาศครับ แม่ว่าก็จะอากาศอึมครึมก็เราดูครับถ้ามันก็จะทากรุ่นมันต่อผมก็ทากกับแม่สองคนครับพี่สาวผมมัน ไอ เปิดร้านเสริมสวยกับมันก็มาให้น้ำมันมันเบื่อมันอยู่กับบ้านแหละร้านเสริมสวยของพี่สาว พี่สาวผมเขาได้แฟนเขาอยู่ฝรั่งครับเป็น เขาได้แฟนต่างประเทศอะ หน้าตานี่นิยมของนอกได้ในพี่ผม <laughs> ของแท้ไปแล้ว <laughs> แต่ก่อนมันมาอยู่บ้านมันทำอะไรเป็นนะครับเรื่องจริงนะครับ เริ่มกับฝึกก็ทำเอาครับนี่แหละคนเราต้องฝึกต้องทำเอาครับ แม่ผมกับปรมาจารย์ครับ นี่แหละเขาเรียกว่า ถ้าเป็นรถกระลุดรุ่นทนร้อนทนหนาวกระดูกแข็งโป๊กเป็นมวยกระดูกแข็งโป๊กเลยรุ่นแม่เองนะ เองก็มาสานต่อกันไป ก็นี่ครับสาเหตุที่ผมกลับมาอยู่บ้านนี่ครับก็ปัจจัยหลายอย่างแก เลยตัดสินใจมาอยู่บ้านดีกว่า
ชิมเดี๋ยวไปเลยชิม
เอาน้องเชฟชิมด้วย แมลงเพลงก็หลายนะ ฝูงบินต่ำอ่ะ อร่อยบอกอร่อยแม่อร่อยก็บอกอร่อย แสดงว่าอร่อยเพราะว่าเด็กหน่อยไม่เคยโกหกใช่ไหมนาย นั่นไง นู่นพี่ผมมอลอยอยู่แล้วหลานชมว่าอร่อย
มันก็รู้อยู่เนาะ
ถ้าลองไม่อร่อยแล้วมันสาดทิ้งนี่ไม่ได้กินกันเลยเนี่ย หน่อยพอแล้วฝนเลย
เดี๋ยวว่ะให้มันก่อนไปไป
มือใหม่นะหลานชม ว่าอร่อย
ดูไอ้
นายทิ้งนายทิ้งนายทิ้ง
ลวกจังหอน้องเชฟลวกมาม่าจังหอเลย
โอ้มันกินแล้วแม่หอหนึ่ง
ห่อเดียวมันกินละห่อหนึ่ง
เอามาตั้ง4-5 ห่อมาอยู่นี่
โอ้แต่มันจะแค่ไหนกับพ่อละไหม
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเก็บผักบุ้งนะเดี๋ยวลงไปเก็บผักบุ้ง เอาฝนเทใส่ดูเก็บผักบุ้งนะหาเขาหาหน้าไม่ได้ไหม ฝนเอาหาเขาหาหน้าไหม นายเก็บบุ้งนี่ออกมาซะนาย เอามูนี่ได้เนี่ยเพราะว่ามันปรุงเสร็จแล้วอะไรแล้ว
ย่าไปหมดเลย
หมดแล้ว
นี่แหละครับวิถีชีวิตบ้านเราเองเนาะโอ้ เดี๋ยวไปเก็บผักกระบอกมากินกันครับผักบุ้ง
ใครไปสาวกินหมดเลย
ผมสาวไอ้นั่นเดี๋ยวมันให้ปลามันหายใจ แต่ภาษาโคราชก็เพี้ยนๆเขาจะนิดแหละครับ เขาเรียกว่า ภาษาพ่อกระเทินนี่เนี่ย มันจะกับเพี้ยนครับนี่เนี่ยหน้าตาอย่างนี้นะครับตามสม พี่สาวผมตาม ผมเก็บผักบุ้งกันเลยครับ
ปาด ไอ้นายน้ำหมดยังน่ะเอามา
ยังก็อยู่หน้ารถผมเนี่ย
ไปเอามาไปโอ้ยน้ำมีแต่น้ำแข็งกินไม่ได้หรอก
นี่ไอ้ คนเฒ่ายังว่าเลยคนเฒ่าฟันไม่ดีกินน้ำแข็งเลยดอกกินแล้วมีปัญหาแต่ก็เหงือกเดี๋ยวคนเฒ่ากิน น้ำเย็นเนี่ย นี่น้ำ มอไซค์มี3 คันเอามาเมื่อ3 คันเลย มาคนละคันครับใครอยากไปตอนไหนก็ไปไปครอบครัวผมกันง่ายๆใครเบื่อก่อนก็ไปก่อนถ้าเหนื่อยก่อน
มีแต่ผมมึงเลยเบื่อก่อน
นี่แม่ผมขับคันสีน้ำเงินนะ คนเฒ่าแต่ขับรถใหม่นะผมขับซาเล้งเนี่ยนี่รถพี่สาวผมไม่ใช่รถพี่สาวผมแหละหมดนี่ แล้วผมก็จะลอยไปเลย <laughs> นี่เก็บผักบุ้งกันด้วยนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ผักบุ้งมาเองนี่ด้วย แล้วไอ้ริมฝั่งซ้าย ยอดมัน หาเขาเดี๋ยวนายหาเขาเถอะตักเขาเถอะนาย นายหน่อย นี่แหละครับพ่อพี่น้อง อยู่บ้านเอง หากินอยู่ง่ายๆครับ มีอะไรกินไป อย่างหนึ่งคือได้มันได้อยู่กับครอบครัวได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เมียผมอยู่ชุมพวงครับเมียผมเขาออกลูกเลยผม มาอยู่วังเขียวมาอยู่ทำไร่ทำสวนครับตอนนี้ ให้ลูกสาว แข็งเรียวแข็งแรงก็จะให้มาอยู่นี่เดี๋ยวหมดแล้วครับมาอยู่วังเขียวบ้านผม
เอาชามไปนะชามนี่นะชามชามมาเอานี้
นี่ครับเมื่อวานนี่ก็มาแหวกให้ปลามันหายใจครับ มีปลานิลก็ไอ ปลานิลก็ปลาดุกครับเลี้ยงไว้แล้วก็ปลาสลิดนิดหน่อย
แล้วช้อนกลางออกลูก ช้อนกลางใส่แล้วลูก
ความสุขผมว่ามันอยู่กับการได้พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผมก็เชื่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าแต่ใครหรอก
เอาเก็บมาลวกกิน ลวกแล้วกันนะ
มากินเขาเสี่ยงหน่อยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินก็ไอ้
ก็นี่กระเทียมมึงแม่กระเทียมใส่อะไรเนี่ย
ตำสมภาษาคนละตำสมคือสมตำแหละครับ
ก็นี่มาใหม่อีกคนนึง
พอแล้ว
อันนี้มันมีไหมเส้นมี
เอาช้อนเอาใส่ใต้ช้อน
โอเค
ช้อนตักนี่นะ
นั่งใช่ไหม
โน้มช้อนมาจะคันมาชาน
นี่ช้อนอยู่นี่นะนี่ช้อน
น้องเชฟโน้มช้อนมาจะคันลูก
ใส่นี่เลยนะ อ่ะนี่แม่ช้อน ตักดูหน่อย กินดูอร่อยไหมลูกชายก็ชอบส้มตำเหมือนกันเลย
ไม่สน
ไอ้กล้องดูได้ดูโอ้จะไปกินโอ้อย่าซื้อขึ้นแล้วนาย กินของน่ะ
ก็เป็นแบบ ก็ว่ามันจืดมันหนัง
เออโอ้กินผักบุ้งเป็นได้
โอ้คนทางนั้นตกแล้ว มืดเลย เราก็ที่ได้กลับบ้าน
ฮะ
ฉีดยาเอา
กินโชว์กล่องดู ตัก หันหน้ามานี่ โอ้ เออ แซ่บบ่
ครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับเอาดูพอสนะครับนี่แหละชีวิตบ้านนอกเองครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสุขภาพกันแรงกันทั่วหน้านะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อครับจากผมสายชลคนโก้พูดเร็วคือเก่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ